โอ้โหฮะ What the fuck มาครับ ระหว่างเฟส10นะครับกับเวย5 บาท 3 ดาว น้องเฟสจะมีการแก้เกมหรือเปล่าครับ แล้วล้างกระดานเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ การโลอย่างมั่งตั้งใจนะฮะดีไปครับผมเวลา5 วิ 5 4 3 เหมือนจะ
Enemy Champion have 30% chance drop loot when kill drop ของเหรอฆ่าฝั่งตรงข้ามแล้ว drop ของของไม่แน่นเอียดกันเลยเหรอวะ โอ้ว้าว โอ้อันนี้ดีเลยถ้าได้ reroll นะ ได้ reroll เอ๊ะ ตัวคอมนี้มันตัวอะไรแบบวะ ตัวนี้อารูนี่ มันเรียก reroll ได้ไหมวะ อ๋อมัน drop ตังค์ไม่ได้ drop ของเหรอ อืม <coughs> มันจะบาดม้า มาพระจันทร์แล้วอะ อย่างนี้แล้วกัน ว่าไหวกับใครสักคน <coughs> โอ้ เดียวไปก่อน ได้ครับคราว ลัคกี้โกน่าจะดี ใส่ หมดตุส เหลือตัว4 บาทละ ทำอยู่นี้3 ดาวก่อนเราค่อยไปเล่นตรงนั้นแล้วกันก่อนเฟส5 เรื่อง5 round is case ถ้าได้มาแทนใครวะเนี่ยโยลิกเหรอจำไปแล้ว มือก็ไม่มี โอ้ เอายาไปทำดูดเลือดบัตเตอร์เตอร์มันชื่อบัตเตอร์เตอร์วะใน TFT อ่ะ อุ้ย เบมิว มันเด็ดไม่ต้องการ สวยเลย สวยเลย เกาะมันหนาชิบหายเลยวะ เวล8เลยเหรอโอ้ เราต้องรีบทำ3 ดาวเนี่ยไม่งั้นยากแล้วเนี่ย มันจะยุ่งยากอ่ะนะ เฮ้ย เอ็มเบมเราทำไม่ได้นี่หว่า เฮ้ยทำได้ หมัด อะไรก็ได้อะหมัดก็ได้ มาบ่อยเนาะไอ้เหี้ย รีโหลด 4 รอบ สวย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  สวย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  ยอดเยี่ยม นี่มีไซรัส โห ตัว5 บาทมันโหดขนาดนั้นเลยเหรอ จะโดนโยเนะกูตบไง <laughs> โยเนะโคตรลำ เฮีย อุ้ยฟอร์จูนมันออกอุ้ยมันมีโอเดียโอ้โหมันเอามาจากไหนเยอะแยะวะ What the fuck เชน3 ดาวเชนมันได้เล่นแรง ไม่
พ่อมึงอะ
My journey's only beginning.
ไซรัสไซรัส ไซรัส ไซรัส
Some call me evil.
มึงอยู่ไหน
Shall I prove them right?
มาละ โอ้ไม่ไหว ไม่ไหวกับอิงชาโดไอ้เหี้ย เก็บตังค์ขึ้นเก้าไหวปะวะคุณมันเซ็ต2ดาวเลยเหรอไอ้เหี้ยคุณมันจะทำ3 บาทเอ้ย5 บาท3ดาวแน่เลย คิดไหม <laughs> 42 บาท อายุเวล9เวล9เล่นตัว5 บาทบ้างแล้วไอ้เหี้ย
ไปเลยดีไหมครับ ไปเลยครับ ไม่มีอะไรต้องเสียแล้วเฮียแม่งเวล10กันนะ2คนน่ะไอ้เหี้ย โอ้โหฮะ โอ้โห โอ้โห โอ้ What the fuck อีดิชิตแมนแล้วก็ไอ้เหี้ยนี่3ดาวใครจะไหวกับมันนะ โอ้ ผมถามแค่นี้แหละครับใครจะไหวกับเขา ใครจะไหวกับเขา ติ๊กขอความช่วยเหลือไอ้เหี้ย ฮะ What the fuck เอ้กูขายไปให้อ่ะกูอยากเห็นนะกูอยากเห็นลิงอ่ะกูขายให้ What the fuck กูเจออะไรอยู่เนี่ยอีกคนนึงเฟส10อีกคนนึงมีเหวย3ดาว ไอ้เหี้ย มันมีแต่ปีศาจเหรอห้องเนี้ยเลดฮิมคุก กูเคว้งเลยกูไม่รู้กูอะไรไปกูก็ไม่สู้มันไม่ได้อะไอ้เหี้ยไปเล่นกับพ่อมึงนะครับกูอยากเห็นว่าใครมันชนะวะระหว่าง พลังของอาร์คเมนกับตัว5บาทเนี่ย โอ้ เอออยากเห็นว่ะขอดูก่อนขอดูก่อนมาครับระหว่างเฟส10นะครับกับเวย5บาท3ดาว โอ้โห โอ้โห อุ้ยจะเหมือนจะไม่เข้าเกาะเฟสหรือเปล่า แล้วก็ เป็นเฟสที่พ่ายแพ้ให้กับ เวย3ดาวไปนะครับแหม่สมกับเป็นตัว5บาทไอ้เหี้ยตัวแม่งระยำชิบหายเลย น้องเฟสจะมีการแก้เกมหรือเปล่าครับเหมือนจะทำลิซันด้าจะ3ดาวหรือเปล่าเอามาแก้ทาง เป็นตัวแก้ทางที่เรียกว่าใช้งานได้ดีนะครับเพราะมันสามารถเสกลงหม้อได้นะฮะทำให้เวยไม่สามารถไล่ skill ได้ไม่รู้ว่าเขาจะหาเจอหรือไม่หรือว่าจะเป็นทางฝั่งของเวยที่จะจบเกมนี้ไปได้ก่อน ผมดูแม่งเสกเหี้ย
Don't have ignore time to double อย่าเมิน อย่าปล่อยเวลาให้มันสูญเปล่า โลเข้าไอ้หนุ่ม นี่คือคำแนะนำจากคนที่ทำเว่ย3ดาวมาแล้วนะฮะ ไอ้เหี้ยนี่ก็แหว่งหนึ่ง What the fuck เป็นกูกูล้างบอร์ดแล้วไอ้เหี้ยกูไม่เล่นแล้วเฟดไอ้สัส ไอ้เหี้ย No money give me one more ละ ของเล่นอีกสักตาได้ไหมตังกูไม่พอ โอ้ย อุ้ยอุ้ยเหมือนจะไหวหรือเปล่าแม่ นี่น่าเสียดายฮะ จะได้เล่นอีกหนึ่งตาแล้วเหมือนจะได้ดีโรอีกครั้งหนึ่งหรือเปล่าเออเนี่ยมึงดูฟได้เนี่ยมีที่ดูฟ ไอ้ แล้ว ล้างกระดานเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเฟดไม่สามารถเอาชนะเว่ยได้เขาทำการโลอย่างมั่งตั้งใจนะฮะ หาหนึ่งตัวเท่านั้นและทำการดู Lissandra ได้หรือไม่ รีไปหมดไปแล้วนะครับเหลือ40 บาทนะครับจังหวะนี้ รีไปครับผมเวลา5วิ5 4 3เหมือนจะ dupe สำเร็จครับเราจะมาดูกันนะครับระหว่างเวยกับ Lissandra นะครับใครจะเป็นผู้ชนะไปนะ ระหว่างจับเสกกับร่าย skill ใครจะได้ออก skill ก่อนกัน เหมือนจะเป็นทาง Lissandra ครับเสกลงหม้อไปก่อนแล้ว Lissandra ตบเวยครับแหม ขอตบมือเลย <laughs> ไอ้เหี้ยกูอยู่ห้องอะไรเนี่ย